อ่ะ นี่ทุกคนพยักหน้ามาทางฉันอีกแล้ว
เลิก
อ่ะ
อ่ะ
นี่จิ๋วอีกแล้วอ่ะ
อ่ะ
เอามาครับตามถึงการมาร่วมงานในวันนี้เลยครับเป็นไงบ้างกับ ถาม เพราะอะไร
Emporio Armani Emporio Armani ใช่ใช่
เหรอ มันมีหลาย แบรนด์เหรอ
Time Deco มีหลายแบรนด์ด้วย
ใช่ค่ะ
เออแต่ชื่องานมันนี่คือชื่องานอะไรอ่ะ
ผม
อ่ะ
Time Deco ครับผม
ฮะ
Time Deco ครับ
Time Deco
เออ Time Deco เออ
หวาก็คือมาของแบรนด์Michael Kors ค่ะ
อ๋
อ๋อ
ซึ่งมันก็แบบว่า
โอเค
อแต่ละคนมาคนละแบรนด์
มาคนละแบรนด์ค่ะก็เหมือน
อ้าวงั้นเริ่มทีละคนเลยครับเอาไปที่เราก่อน
อ่าดีกว่าดีกว่า
ได้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่กับหวาแล้วก็ Michael Kors นะคะ ซึ่งเป็น
โอเค
คอลเลกชัน Fall Winter 2025 ค่ะรุ่นนี้ชื่อว่า
อ่า
Lexington นะคะ ซึ่งที่มันแตกต่างจากอื่นๆก็คือเวลาขึ้นข้อแล้วค่ะ เขาจะให้ความแวววาว เพราะว่าตัวเรือนเขาเป็นเซรามิกค่ะ
จริงๆเราเป็นคนที่แบบว่าชอบกับนาฬิกากับ accessory พวกนี้มาก
รถนาฬิกาขนาดไหน
ชอบชอบค่ะ
ขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วนาฬิกาทำให้เราแต่งตัวแล้วดู complete look มากขึ้นแล้วก็ทำให้มีลูกเล่นมากขึ้นค่ะ
อืม อืม
อย่างนาฬิกาแบบว่าเวลาเปลี่ยนสไตล์อย่างเงี้ยก็ทำให้บุคลิกเราเปลี่ยนด้วยค่ะ
อ่าฮะ อย่างรุ่นนี้มันเหมาะกับสไตล์แบบไหน
อุ้ยรุ่นนี้เข้ากับหลายหลายลุคมากค่ะจริงๆแต่งแบบว่าเดรสก็เข้า
อืม
หรือจริงๆใส่แค่เสื้อกล้ามหรือว่าเสื้อเชิ้ตสีขาวก็คือเข้าเลยค่ะ
อ่า นาฬิกานอกจากว่าไว้ดูเวลาแล้วก็เป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างฮะเวลาได้สวมใส่อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน match กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเหมือนจะใหญ่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆน้ำหนักเบามาก รวมไปถึงสีอะค่ะ มันมีความแบบว่าออกแบบ
อ่า
nude nude ออกชมพูชมพูด้วย ซึ่งมันก็เหมาะกับแบบ เหมาะกับแบบคนแบบหล่อแบบหวาเพราะว่าเป็นคนแต่งตัวโทนนี้อะค่ะ
ไว้กว่า อ่าฮะ
ถ้าในชีวิตประจำวันนะ
อ่า
ค่ะ
อ่ะน้องปอนบ้างลูกหนูอะไร
ก็ผมก็มาในนามของ Fossil ครับผมแบรนด์
เอ
อ๋อพอโ
Fossil
อ
ซ
มันก็จะเป็น
วัยรุ่น
เท่ๆ cool ๆครับ
ทำไมเราเลือกกับ Fossil อ่ะ
จริงๆมันผมว่ารู้สึกมัน ดูคลาสสิกนะครับแล้วก็มีความแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่าฮะ รุ่นนี้เป็นไงฮะ
ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดเลยครับก็เป็นคอลเลคชัน 2025 เลยครับก็
สำหรับเรา ตัวล่าสุด อ่าฮะอ่าฮะ
ตัวนี้ก็จะให้ความใส่ดูแล้วก็ เนียบๆเรียบๆครับแล้วก็มีความเท่
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ
ข้างในมันบอกอะไรบ้างอะนอกจากเวลาแล้วอะสำหรับรุ่นเนี้ย
มีไหมมีไหม
อะไรวะ
กูเจาะลึกไปแล้ว กูเจาะลึกไปแล้ว
luxury
เออดูสิ
แล้วแต่ส่วนตัวเราชอบอ
เออ
c เซสซอรี่นาฬิกาขนาดไหน
จริงๆผมก็ใส่ได้หมดนะครับจริงๆแต่จริงๆว่าวันนี้ก็พอได้ใส่ตัวนี้แล้วก็รู้สึกเออนี่ก็ขอเขากลับบ้านอันหนึ่ง
อ่า
แบบ
ละเรือนหนึ่ง
เออ
เขาให้ไหมให้ไหม
เรือนหนึ่ง ให้
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เออ ที่จริงเวลา mix and match นาฬิกากับการแต่งกายเนี่ยมันยากไหมสำหรับเรา
ผมว่าก็ไม่ค่อยนะครับจริงๆเราหยิบอะไรมัน
อืม
match ก็เรารู้สึกมั่นใจเราก็ใส่
แล้วก็ได้เลยเออเดี๋ยวนี้แฟชั่นมันไม่มีขอบเขตเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
สวัสดีครับผม
กับเอง
นะครับผมก็จะเป็น
มายังไงเอ่ย
แบรนด์ Diesel นะครับครับผม
อ่า
ในลุควันนี้ก็อาจจะมีความ rockstar นะครับ ความมันความเท่นะครับ แล้วก็
อ่า
รุ่นที่ผมใส่อยู่ชื่อว่า D Curve สำหรับ D ครับ
เออ
เออ
เป็นนาฬิกาได้ด้วยเอ้ยเป็นโทรศัพท์ได้ด้วยนะฮัลโหล
จริงเหรอไม่โทรคุยใครคุยกับลูก
เฮ้ย
ก็พี่เห็นถามว่ามันทำอะไรได้บ้าง
เราเลย
เป็นนาฬิกาคุยไงฮัลโหลฮัลโหลคุยได้ทั้งวันเลยเนี่ย
เรียกว่าแบบยกรายการมาเห็นหน้าลูกได้ด้วยอะไรอย่างนี้
จริง
เอาไปฟังกันเบื่อก็ได้ให้เดิน
จริง
เออ
ทำไมมันไม่มีเสียงวะ
เออ เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกของเราเวลาเราได้สวมใส่แล้ว
ใช่ครับ ก็จริงๆผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมกับความมันของการเลี้ยงลูกก็เหมาะกับนาฬิกาที่มันๆนะฮะ
เออ ไว้ดูเวลาจะต้อง
คุยฮัลโหลฮัลโหลอย่างเงี้ย
ฮัลโหลอา
ใช่ก็ขอบคุณ Diesel มากๆเลยนะครับรู้สึกว่านาฬิกานี้เหมาะสมกับมากเลยแบรนด์ถูกใจผมมากครับ
ก็ อ่า อ่าลูกค่ะดูมาเราดูสไตล์เนี้ยบเนี้ยบไงไม่รู้วันนี้มากับแบรนด์ไหน
ลุกครับผม เออ
เนียบๆอะไรไม่รู้อะครับ
เออ
ใช่ ไม่ก็คือเป็น Sea Explorer นะครับแบรนด์ Emporio Armani
เออ
รู้สึกว่าขอบคุณที่ชวนมามากๆนะครับ
อืม
ผมชอบแบบสไตล์คลาสสิก
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเป็น automatic
อ่า
สามารถใส่ได้เรื่อยๆตลอดกาล
อ่าฮะ
นะครับผม
รุ่นนี้เป็นไงครับ
รุ่นนี้ รู้สึกว่าเหมาะกับลุคเพราะว่าลุคชื่อลุค Voyage
อ่าแล้วอย่างรุ่นนี้มันคือ
อ่า
เกี่ยวกับการเดินทางไกลๆ
เดินทาง
Sea Explorer ก็คือเป็นสิ่งนั้นเลยนะฮะแล้วก็สามารถ ดำน้ำกับนาฬิกาเรือนนี้ไปด้วยถึง
อืม
200 เมตร
โอ้
ลึกมากนะ 200 เมตร
แต่เออ แต่ลุคเราวันนี้ดูเรียบและหรูมากเลยนะ
เนียบนะ
อะไรนะครับ
ลุคของเราวันนี้ดูเรียบและหรู
ใช่
เออ
และ ยังไงนะครับก็ขอบคุณครับ
มันเหมาะกับนาฬิกาขนาดมันเหมาะกับนาฬิกายังไง
ก็
ที่ดูหน้าเขาดิมันเหมาะสิ
ใช่ใช่ใช่ก็
หล่อขนาดนี้มันก็ต้องเนี้ยบดิเนอะ
หล่อขนาดนี้เราไม่หล่อแล้วก็ไม่เราก็หล่อนะ
เอาจริงเขาให้
เทียบกับเขาไม่ถึง แต่ต้องไปสู้ลูกผมแล้วมั้ง
อ่า
ช่วยช่วย
เขาให้เลือกสองเรือนตั้งแต่แรกตอนที่เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับชุดนี้แบบขาวดำ
อ่า อ่า
นาฬิกาก็ ขาวดำเรียบเรียบ
มีสีทองด้วยนะ
นอกจากเวลานะครับ มันก็บอกวันด้วย
อ๋อ โอเคโอเคเรียกว่าจะคุยโทรศัพท์ได้ของเขาอีก
ลุ้นมากลุ้นมาก ลุ้น
มีอะไรจะถามอีกไหมครับ
มันมีความเที่ยงตรงขนาดไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
มันมีความเที่ยงตรงขนาดไหน
ลุ้นมาก
ความตรง
ความเที่ยงตรง
ความเที่ยงตรงมันตรงขนาดไหนอะครับ
เออ
ตรงมาก
อ่า นึกไม่ออกแล้วนึกไม่ออกแล้ว
ตรงมากเวลาตรงมาก
ตรงตรง
ตรงตรงบ้าง
เออต้องอย่าพลาด
ตรง
ตลอด
ต้องตรงตลอดสิ
ตลอด
นาฬิกาต้องตรงดิ
ต้องบ้างไม่บ้าง
น่าจะตรงมากๆครับ ผมเชื่อในฝีมือของ
เออ มันเป็น automatic ด้วยเนอะ
ใช่
มันเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นจะต้องไปอะไร
ไม่ต้องเปลี่ยนแบต
ใส่ถ่านไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องไปยุ่งยุ่งกับเขาเลยใช่ครับ
ไม่ต้องไขลาน เออ
ใช่ก็ ตอนที่ไปซื้อกับ ไปซื้อกับเขาก็ฝากให้เขาแบบเสร็จให้มันถูกต้องแล้วก็
adjust สักนิดหนึ่ง
ใช่ใช่แล้วก็
พี่จะไปถามเขาว่าขายร้านทำไมผมอยากรู้จริง
ใช่
ขายร้านกี่โมง
มันก็จะดีอะครับมันก็จะดี
เออ
เออดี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 
อ้าวให้ทุกคนฝากเลยค่ะสำหรับแต่ละแบรนด์
เออฝากกับแบรนด์ตัวเองหน่อยครับผม
ก็
ได้ครับ
ฝาก
ลุกก่อนเลย
Sea Explorer นะครับผม Emporio Armani สวยมาก
ค่ะแล้วก็อยากฝากนะคะ Michael Kors ด้วยนะคะ ทุกคอลเลกชันเลย แล้วก็โดยเฉพาะคอลเลกชันนี้นะคะ
ผมก็ฝากแบรนด์ Fossil ด้วยนะครับ
เออ
โดยเฉพาะคอลเลคชันนี้เหมือนกันนะผมมาใหม่เลยครับ
ฝากแบรนด์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Diesel นะฮะ E-Curve นะครับ งานมีจนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับนาฬิกาทุกแบรนด์ที่ Time Deco ฝากมาอุดหนุนกันนะฮะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว
เออ
ครับ นุเขียนเลยเมื่อกี้แล้ว ฝากให้กับคนที่เรารักหน่อยนะฮะ
อ่า
อุดหนุนกันหน่อย
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ บอกกล้องนิดนึงจ้า
อินเสิร์ตนาฬิกากันหน่อยลูก